เรื่องอาธีน่า เทพธิดาแห่งกลยุทธ์ ในมหาสงครามครั้งสุดท้าย ระหว่างเทพเจ้ากรีก และเผ่าเทพต่างแดน ที่รุกรานจากนอกเขาโอลิมปัส เทพีอาธีน่าไม่เลือกที่จะใช้พลังอย่างบ้าคลั่งเหมือนเทพองค์อื่น แต่เธอใช้กลอุบาย กระจายกองกำลัง สร้างพันธมิตรระหว่างโลกมนุษย์ เทพ และเผ่าพันธุ์เก่าแก่จากใต้พิภพ เธอวางแผนหลอกล่อศัตรูให้เข้าสู่หุบเขามายา ที่เวลาหมุนช้าลงกว่าปกติ 10 เท่า สุดท้ายกองทัพรุกรานถูกทำลายไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยการที่ถูกนำทางสู่หายนะโดยความประมาท ซุสจึงยกย่องว่า อาธีน่าไม่ได้ชนะด้วยพลัง แต่ด้วยปัญญาเหนือกาลเวลา และตั้งให้เธอเป็นเทพเจ้าลำดับที่หนึ่งด้านการวางแผนและสงคราม อาธีน่าได้ปกป้องเอเธนส์จากสงครามหลายครั้ง จนเมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางของศิลปะ ปรัชญาและวิทยาการ มีเด็กหลายหมื่นคนถูกฝึกให้รู้จักคิดก่อนลงมือ และใช้คำก่อนใช้ดาบ เธอสร้างโรงเรียนชื่อว่าพาเทโนส แปลว่าบริสุทธิ์ทางความคิด ที่สอนให้เด็กทั้งชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันในด้านความรู้ หลายร้อยปีต่อมา เอเธนส์กลายเป็นนครทองคำที่แม้แต่เทพเจ้าต่างชาติยังต้องการเรียนรู้ ในยุคที่เหล่าเทพถูกลืมเลือนจากโลกมนุษย์ เทพองค์ต่างๆ ค่อยๆ หายไป อาธีน่าอยู่เงียบๆในป่าลึก รอจนวันหนึ่ง สงครามสุดท้ายแห่งมนุษย์ระเบิดขึ้น อาธีน่าไม่ยืนข้างฝ่ายใด แต่สวมชุดเกราะออกมาเพื่อปกป้องเด็กคนหนึ่งที่แบกตำราเล่มเก่าไว้ในสนามรบ เธอต่อสู้อย่างเดียวดาย และเมื่อเด็กคนนั้นรอด เธอก็สลายกลายเป็นลมทองปลิวไป เหลือไว้แต่คำสอนในหนังสือ เมื่อเทพยุคเก่าหมดวาระ โอลิมปัสถูกส่งต่อให้เทพรุ่นใหม่ที่เกิดจากการรวมเลือดมนุษย์กับพลังศักดิ์สิทธิ์ อาธีน่าอาสาไม่รับตำแหน่งผู้นำ แต่กลายเป็นครูแห่งสวรรค์ สอนพวกเขาถึงความหมายของชัยชนะที่แท้จริง เทพเจ้าองค์ใหม่มีพลังมากมาย แต่กลับเกรงใจเธอเสมอ เพราะอาธีน่าไม่ได้ใช้หอก แต่ใช้คำถามทำให้พวกเขาเติบโต ในวันที่ไฟสงครามระหว่างเทพโอลิมปัสกับไททันปะทุขึ้นอีกครั้ง อาธีน่าเลือกที่จะไม่เข้าข้างใคร เธอเดินไปยังใจกลางสนามรบ พร้อมคบเพลิงแห่งสัจจะ และประกาศว่า สงครามไม่มีผู้ชนะ มีแต่ผู้รอดที่กลายเป็นผู้แพ้ในใจตนเอง เธอหยิบหมากกระดานศึกออกมาวางกลางลานรบ และเชิญเทพทั้งสองฝ่ายมาเล่นหมากรุกแทนการฆ่าฟัน จากวันนั้นเป็นต้นมา โอลิมปัสเข้าสู่ยุคไร้สงครามครั้งที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังยุคสงครามสิ้นสุดลง อาธีน่าเห็นว่าไม่มีอีกแล้วที่โลกต้องการนักรบ เธอจึงปลดชุดเกราะม้วนหอกของตนเป็นปากกาแห่งเหตุผล และใช้เขียนความรู้ลงบนหินอ่อน เธอกลายเป็นนักปราชญ์แห่งเทพ ปลีกตนไปอยู่ในหอสมุดเร้นลับ สร้างตำราแห่งจักรวาล และเฝ้ารอให้ผู้แสวงหาปัญญาเดินทางมาพบ เมื่อเอเธนส์ถูกภัยพิบัติจากเงาดำ อาธีนาเลือกสละร่างตนเพื่อผนึกเงานั้นไว้ใต้ฐานวิหารพาเทนอน ร่างของเธอกลายเป็นรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์สีทอง ผู้คนมากราบไหว้ไม่ได้เพื่อขอพร แต่เพื่อรับคำถามสะท้อนใจ แม้เวลาผ่านไปหลายพันปี วิญญาณของอาธีนาก็ยังคงอยู่ ปกป้องเอเธนส์ด้านในโดยไม่มีใครรู้ อาธีนาพบว่าหลังจากสงคราม ผู้คนมีความเจ็บปวดฝังใจ เธอจึงหันไปเปิดโรงศิลป์แห่งเทพบนเขาโอลิมปัส มนุษย์ เทพ และวิญญาณที่สำนึกผิดจากสงคราม ได้มาเรียนศิลปะ วาดภาพระบายความเศร้า ปั้นรูปแห่งความหวัง ผลงานศิลป์ที่นั่นไม่มีใครกล้าซื้อขาย เพราะทุกชิ้นคือร่องรอยของจิตใจ หลังอำลาสงคราม อาธีนาวางหอกของเธอลงกลางโลก และสาปไว้ ผู้ใดถือหอกนี้เพื่อยุติสงครามจะได้พลังของข้าทันที แต่หากใช้เพื่อทำลายจะถูกกลืนโดยหอกเสียเอง หอกของอาธีนาไม่ใช่อาวุธอีกต่อไป แต่มันเปลี่ยนรูปร่างตามยุค เป็นไม้เท้าผู้นำในบางครั้ง เป็นไมโครโฟนของนักพูดในบางยุค เป็นดินสอของเด็กในห้องเรียน ครั้งหนึ่ง เทพเจ้าทุกองค์ถูกสิ่งมีชีวิตนอกจักรวาลรุกราน พลังของสายฟ้า น้ำแข็ง ไฟ ล้วนไร้ผล อาธีนาเลือกที่จะนั่งสมาธิกลางสนามรบ แล้วใช้ตรรกะบริสุทธิ์วิเคราะห์โครงสร้างของศัตรู จนพบว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่กลัวความคิดเชิงนามธรรม เธอจึงส่งแนวคิดซ้อนแนวคิดเข้าไปในจิตใจของมัน และในที่สุดศัตรูนั้นก็พ่ายแพ้ต่อสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเทพจึงยอมรับว่า ปัญญาคืออาวุธสุดท้ายของจักรวาล ในโลกยุคใหม่ เทคโนโลยีและอาวุธทำให้มนุษย์คิดว่าตนเองไม่ต้องการปัญญาของเทพอีกต่อไป อาธีนาเดินทางผ่านสนามรบของมนุษย์ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เพื่อเสนอแผนหยุดสงครามอย่างสันติ แต่ทุกประเทศกลับปฏิเสธ เธอจึงกลายเป็นเงาที่คอยเก็บศพจากสงครามที่ไม่เคยฟังเธอ สุดท้าย เธอยืนอยู่เพียงลำพังบนยอดเขา สวมเกราะเดิม แต่ไม่มีศัตรู ไม่มีมิตร และไม่มีผู้คนจะเข้าใจความเงียบของนักรบผู้ไม่เคยแพ้ แต่ก็ไม่เคยมีใครชนะตามเธอได้เลย วันหนึ่ง เอเธนส์ถูกปกครองด้วยผู้มีอำนาจที่ดูแคลนความรู้ และสนับสนุนการบูชาอารมณ์มากกว่าเหตุผล อาธีนาเตือนครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ผู้คนกลับมองเธอเป็นเทพียุคเก่าที่ล้าสมัย จนในที่สุด พวกเขารื้อรูปปั้นของเธอทิ้ง และเปลี่ยนวิหารของเธอเป็นหอการค้า ในคืนหนึ่งที่ท้องฟ้าปิดสนิท และสายฟ้าฟาดไม่มีทิศทาง เอเธนส์ก็ถูกพายุกลืนไปทั้งเมือง ราวกับเทพีแห่งปัญญาหันหลังให้โดยไม่เหลียวแล อาธีนาเคยมอบกลยุทธ์และความรู้ในการสร้างอาวุธให้กับมนุษย์เพื่อป้องกันตนเองในภาวะสงครามจำเป็น แต่ความรู้เหล่านั้นกลับถูกนำไปผลิตหุ่นยนต์สังหารอัตโนมัติ ซึ่งไร้หัวใจและไร้ศีลธรรม จนมีสงครามที่ฆ่าชีวิตนับล้านในชั่วพริบตา เมื่ออาธีนาเห็นผลของตนเอง เธอไปยังหุบเขาแห่งเหล็กกล้า และทิ้งหอกศักดิ์สิทธิ์ของตนลงในเตาหลอม เป็นการขอไถ่โทษแก่โลกที่เธอพยายามจะปกป้อง เมื่อโลกมนุษย์เปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคข้อมูลข่าวสาร ความเชื่อในเทพเจ้าก็จางหายไป วิหารของอาธีนากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เด็กๆถ่ายเซลฟี่กับรูปปั้นของเธอโดยไม่รู้ว่าเคยมีเทพีจริงๆอยู่ณที่แห่งนี้ วิญญาณของเธอยังคงอยู่ แต่ไม่มีผู้ใดเอ่ยถึงนามของเธอด้วยศรัทธาอีกต่อไป จนวันหนึ่ง เธอเงียบไปตลอดกาล ละลายลงในสายลมของนครที่ไม่รู้จักชื่อเธอ อาธีนาเคยชนะโพไซดอนในการตั้งชื่อเมืองเอเธนส์ โดยมอบต้นมะกอกให้กับประชาชน แทนม้าศึกของเขา แต่โพไซดอนไม่เคยลืมความพ่ายแพ้นั้น เขารอเวลาจนเอเธนส์อ่อนแอ ก่อนจะส่งแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์มาทำลายผลผลิตมะกอกของเมือง อาธีนาอ้อนวอนเทพเจ้าอื่นให้ช่วยเหลือ แต่กลับถูกเพิกเฉย ทุกองค์เกรงใจพี่ชายของเธอ สุดท้าย เธอต้องแบกรับเมืองนี้ไว้เพียงลำพัง ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นเจ้าของมันตั้งแต่ต้น อาธีนาเคยวางกลยุทธ์การต่อสู้ให้กับราชาแห่งดินแดนหนึ่งเพื่อใช้เฉพาะกรณีสุดท้าย แต่ราชานั้นกลับใช้กลยุทธ์อย่างไม่ยั้งคิด เมื่อเห็นว่ากลยุทธ์ของเทพีให้ผลดี เขาใช้มันเพื่อขยายอาณาจักร จนกลายเป็นจักรวรรดิแห่งสงคราม อาธีนามองผลงานของตนถูกบิดเบือนอย่างเงียบงัน และได้เพียงกระซิบกับสายลมว่า หากแผนการอันชาญฉลาดอยู่ในมือคนโง่ มันจะกลายเป็นฝันร้ายของโลก ในช่วงสงครามเทพย่อย ระหว่างดินแดนฝ่ายแสงกับเผ่าแห่งเงา อาธีนาได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ด้วยแผนลวงซ้อนลวง จนเทพศัตรูหลายองค์ต้องถูกเนรเทศตลอดกาล เธอเริ่มรู้สึกภาคภูมิใจในชัยชนะ จนละเลยความยุติธรรม วันหนึ่ง เมื่อมีเด็กคนหนึ่งถามว่า แล้วพวกที่แพ้ พวกเขาผิดหรือ เธอไม่มีคำตอบ เธอเงียบไปเป็นเวลานาน ก่อนจะหายตัวไปจากเขาโอลิมปัส และไม่มีใครพบเธออีกเลย โลกในยุคหลังกลายเป็นดินแดนแห่งอารมณ์ ความเชื่อปลอมและความเกลียดชัง เหตุผลไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไป คนที่พยายามพูดอย่างมีตรรกะ จะถูกมองว่าเย็นชาหรือไม่เข้าใจโลก อาธีน่าไปเยี่ยมเมืองต่างๆ แต่ไม่มีใครเชิญเธอขึ้นพูด ไม่มีใครอ่านตำราของเธอ และไม่มีใครตั้งคำถามต่อความเชื่อผิดๆ ในคืนสุดท้าย เธอจุดตะเกียงแห่งเหตุผลในห้องว่างเปล่า ก่อนจะดับไฟเองอย่างเงียบสงัด ในยุคอนาคต พิพิธภัณฑ์แห่งเทพเจ้ามีรูปปั้นของหญิงในชุดเกราะ แต่ป้ายระบุว่า ไม่ทราบชื่อ นักเรียนที่เดินผ่านถามว่า เธอคือใคร ไม่มีใครตอบได้ บางคนบอกว่าอาจเป็นเทพีสงคราม บางคนบอกว่าเป็นราชินีในตำนาน ไม่มีใครจำได้ว่าเธอคืออาธีน่า เทพีแห่งยุทธศาสตร์ผู้ช่วยมนุษย์มานับพันปี และเธอก็ไม่ได้แสดงตัวเพื่อทวงความทรงจำเหล่านั้นคืน แม้เธอยังมีพลัง ยังมีสติปัญญา และยังมีโลกให้สอน แต่ในโลกที่เสียงดังกว่าเหตุผล และอารมณ์เหนือกว่าวิเคราะห์ เธอกลายเป็นเพียงผู้รู้ที่ไม่มีใครถาม อาธีน่าใช้เวลานั่งอ่านตำราโบราณในห้องสมุดร้าง บางคืนก็พูดคุยกับตนเอง บางครั้งก็พยายามเขียนความรู้ทิ้งไว้ในขวดลอยน้ำ ทุกๆปี ทุกๆปี มีเด็กคนหนึ่งในบางมุมของโลกเปิดขวดนั้นขึ้นมาอ่าน และในแววตาเด็กคนนั้น เธอเห็นแสงเล็กๆ แม้จะเล็กก็ตาม เมื่อห้องสมุดที่เร้นลับที่สุดของโลกเริ่มกร่อนตามกาลเวลา แผ่นมาเบิลแตกร้าว หนังสือเก่าเปื่อยยุ่ย แม้แต่ตะเกียงแห่งเหตุผลก็เริ่มริบหรี่ อาธีน่าเดินอย่างแผ่วเบาไปยังชั้นหนังสือสุดท้าย ก่อนจะหยิบสมุดเล่มบางที่เธอเคยบันทึกคำสอนใส่ขวด ข้างในมีลายมือที่ไม่ใช่ของเธอ เป็นลายมือเด็กคนหนึ่งที่เคยได้รับข้อความจากทะเล สมุดเล่มนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่า ปัญญาของเธอเคยแตะหัวใจใครบางคนได้จริงๆ